ย้อนดูสาเหตุและวิธีแก้ไขยุคบุกเบิกโรงภาพยนตร์เมืองไทย ทำไมคนดูถึง อ้วกแตก ภาพยนตร์ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานอธิบายว่า ภาพฉายด้วยเครื่องทำให้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ หนังฉาย แต่เรามักเรียกกันว่า หนัง มากกว่า โดยเริ่มการรับชมจากโรงภาพยนตร์ชั่วคราวที่เรียกว่า วิก พัฒนาเป็นแบบถาวรจนถึงการรับชมผ่านจอทีวีและผ่านมือถือในปัจจุบัน แต่ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดสำหรับผู้ชม คนดูมันเป็นความบันเทิง เป็นการพักผ่อนหย่อนใจจากชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ กดดัน น่าเบื่อและอื่นๆ ไปหาความสนุกสนานเพลิดเพลิน แม้ภาพยนตร์หรือหนังบางเรื่องจะดราม่ากว่าชีวิตจริงก็ตาม แต่ทำไมผู้ชมในโรงภาพยนตร์ยุคบุกเบิกของไทยถึง อ้วกแตก เรื่องนี้คุณสมชาย พุ่มสะอาดเรียบเรียงไว้ในหนังสือ ภาพยนตร์ในเมืองไทย ที่สมาคมโรงภาพยนตร์จัดพิมพ์ขึ้นเนื่องในงานฌาปนกิจศพนายพิสิทธิ์ ตันสัจจา ซึ่งเป็นกรรมการและสมาชิกของสมาคม ณ สุสานหลวงวัดเทพศิรินทราวาส วันที่ 18 ธันวาคม 2514 ที่เล่าว่า เมื่อประมาณปี 2447 ถึง 2448 มีการฉายภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในไทย ภาพยนตร์ที่ฉายเป็นการนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เนื้อหาจึงเป็นการแสดงแสนยานุภาพของญี่ปุ่น จัดฉายที่โรงภาพยนตร์ชั่วคราวแถวเวิ้งนครเกษมด้วยการล้อมผ้าเก็บค่าเข้าชมคนละ 25 สตางค์ หากภาพยนตร์ช่วงแรกเป็นภาพยนตร์เงียบ และไม่มีการพากย์ จะมีบ้างก็การทำเสียงประกอบภาพยนตร์บางอย่าง เช่นเอากะลามาโขกกันให้เสียงดังที่ฟังดูคล้ายม้าวิ่ง ใช้ทรายสาดลงบนแผ่นสังกะสีแทนเสียงเรือกำลังถูกคลื่นในทะเลซัด และอื่นๆ แต่ที่เหนือความคาดหมายคือการดูภาพยนตร์เพื่อหวังพักผ่อนกลับให้ผลตรงกันข้าม ซึ่งคุณสมชาย พุ่มสะอาดบันทึกไว้ว่า การฉายภาพยนตร์ครั้งนั้นปรากฏว่ามีคนไทยและชาวต่างประเทศแตกตื่นเข้าไปชมกันอย่างหนาแน่น เพราะเป็นของใหม่แปลกสำหรับคนไทยในยุคนั้น ผู้ชมส่วนมากบ่นอุบอิบไปตามๆ กันว่าดูภาพยนตร์เงียบมากๆ แล้วมักเกิดอาการวิงเวียนและปวดศีรษะ บางคนถึงกับอาเจียนก็มี เหตุที่เป็นเช่นนั้นคุณสมชายอธิบายไว้ว่า การชมหนังชนิดนั้น ภาพยนตร์เงียบ นานๆ อาจเกิดความตึงเครียดง่ายเพราะว่าไม่มีเสียงเพลงและเสียงพากย์ ซึ่งผู้ชมจะต้องคอยติดตามเรื่องตลอดเวลา กว่าจะมีภาพยนตร์มีเสียงเรื่องแรกเกิดขึ้นก็เมื่อปี 2474 ก่อนหน้านั้นเจ้าของโรงภาพยนตร์คิดหาทางช่วยผ่อนคลายอารมณ์ของผู้ชม ด้วยการหาลิเกมาเล่นสลับฉากบ้าง การแก้ปัญหาเช่นนี้ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนจนถึงกับอาเจียนของผู้ชมอย่างไร ไม่ทราบได้ด้วยคุณสมชายกล่าวไว้เพียงว่า ผู้ที่นำมาฉายจึงได้คิดหาทางช่วยผ่อนคลายอารมณ์ของผู้ชมไปในตัว ทางเจ้าของโรงภาพยนตร์ผู้ฉายจึงได้หาลิเกมาเล่นสลับฉากบ้าง ก็เป็นที่นิยมของผู้ชมบ้างตามสมควร เพราะลิเกเป็นมหรสพในสมัยนั้นจะขาดเสียมิได้เลยทีเดียว